แม่ค้าจ๋า ฝนตกไหมมื้อนี้แม่ค้า
โอ้น้ำหัวน้ำข่อย
นะ น้ำหลายเด้อเนาะแม่ค้า
ฝนตกแล้วน้ำห้ลายตัวพ่อใหญ่
<laughs> โอ เตี้ยฝนตกน้ำหลายเนาะ เป็นไงมื้อนี้ป๊าดเจ้าก็ยังเปิดอยู่เนาะฝนตกก็ได้แม่ค้า
ชีวิตแม่ค้ากังซี่แหละ
คือขยันแท้
ฝนตกแดดออกเราก็ต้องสู้สู้
นะคะ <laughs> น้ำร้อนไปแม่ค้า
ฮ้อนค่ะก็น้ำกับแม่ค้านี่ล่ะ
เตี้ย ร้อนก็เปิดพัดลมแล้วเนาะ <laughs> กาแฟมากินนะแม่ค้า
ประเดิมติ
ฮะ
ประเดิมข่อยบอกข่อยพอได้ขายดิเนี่ย
เตี้ยเอาประเดิมกับประเดิม เอา กาแฟร้อนเด้อ หาเงินก่อนแม่ค้า
เด้อ
หาเงินก่อนเด้อบัดนี้เด้อหาเงินก่อนมีอยู่
เดี๋ยวก็มากวนข่อยแต่เช้าเนาะ
<laughs> เอา อุ้ยมื้อนี้แม่ค้า ข่อยเอาลอตเตอรี่แลกได้บ่แม่ค้า
บ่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 ชัวร์
เอา
เงินสดมาโหลดให้ไปกินนะ
12 ล้านผู้เด้เนี่ย12ล้านผู้เด้นี่ๆๆ12 ล้าน
บ่ข่อยเอา 25 บาทพอแล้ว25 บาทก็มาจ่ายข่อยเท่านั้น
เตี้ย เอาเงินติบ่12ล้านติป๊าดข่อยอุตส่าห์สิเอาโชคมาให้เจ้าเจ้าบ่เอาซ้ำเนาะ
เจ้าถือข่อยก็ดีใจดอกไง
เตี้ย เอาไปจะได้กินง่ายบ่เนี่ย
เดี๋ยวให้ข่อยโอ้ร้านข่อยพันได้จัดอยู่มันเปียกมันจืดบ่เป็นตาขายเด้ ข่อยต้องพร้อมเด้
จัดของก็บ่ได้แล้วเด้เนี่ยเนาะแม่ค้า มาแต่ตลาดติแม่ค้า
มาแต่ตลาด
อ๋อมาแต่ตลาดป๊าดฝนตกไปจั่งใดล่ะแม่ค้า
ข่อยก็มีรถส่วนตัวมีคนขับรถส่วนตัวจ้ะ
อ๋อ เอาไปจะได้กินง่ายบ่ก็เดี๋ยวนี้
เอาอหย่างเกาะ
กาแฟ กาแฟร้อน
มันเขียวมานั่นมัน
<laughs> อ่าจะบาทไหมคะ
เจ้าหนึ่งจ้ะ
<laughs> ใส่ว่าเงินอยู่ใส่ปะ
สาวเดียวสาวเดียว
แม่ค้า แหกหมานตัว
เงินก่อนติ
เงินก้อน
เงินของเก่า
<laughs>
ประเดิมหมานหมาน
อ่า กาแฟร้อนๆ